ความลำบากของเซียวเหยียนในการเข้าสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธนะครับ ซึ่งเนื้อหานี้เนี่ยจะเป็นอ่าเหมือนการ spoil ในตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งด้วยมั้ง แต่ว่าที่เบสจะพูดเนี่ยเป็นเนื้อหาที่ในนิยายนะต้นฉบับเลย เบสคิดว่าน่าจะละเอียดกว่าในอนิเมะนะครับ แต่ถ้าใครอยากไปหาตัวเต็มไปฟังไลฟ์ก่อนหน้าได้ อันนั้นโคตรละเอียด นะครับ อันนี้จะสรุปให้นะ แล้วก็อาจจะเสริมอะไรเข้าไปนิดนึง ก็คือตอนนี้เซียวเหยียนเนี่ยระดับความแข็งแกร่งอยู่ที่มหาราชายุทธเก้าดาวครับ จริงๆอ่ะ การทะลวงไประดับปรมาจารย์ยุทธเนี่ยมันไม่ง่ายครับ เพราะอะไร มันต้องเป็นเก้าดาวขั้นสุดก่อน แล้วค่อยเป็นระดับต่อไป ไม่ใช่หมายถึงเก้าดาวปุ๊บกลายเป็นระดับต่อไปเลยไม่ใช่นะครับ มันมีคำว่าขั้นสุดด้วย และทีเนี้ยเซียวเหยียนมันก็ห่างประมาณสองขั้นใช่ไหม ซึ่งเซียวเหยียนอธิบายว่าถ้าเขาใช้วิธีฝึกปกติคาดว่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งปีถึงหนึ่งปีในการฝึกเลยทีเดียว ซึ่งมันค่อนข้างจะนาน แต่การประชุมโอส